สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะใช้คำว่ารักแรงเกลียดแรงเลยก็ได้ หรือโกรธแรงก็ได้ครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรงนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนบอลปีศาจแดงในบ้านเราเท่านั้น แต่แม้กระทั่งต่างประเทศก็ไม่เว้นครับ กับประเด็นที่อดีตตำนานนักเตะอย่างแกรี่ เนวิลที่ปัจจุบันผันตัวเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ ได้พูดถึงกองหน้าตัวใหม่อย่างเบนจามินเชสโกแล้วก็พูดมาในท่วงทำนองที่แม่ดูไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ในมุมของแฟนผี ก็ต่างไปกระหน่ำใส่แกรี่ เนวิลกันเต็มที่เลยนี่ขนาดตำนานที่เคยรัก แต่เมื่อมาแตะกับคนรักใหม่ เราก็ยอมกันไม่ได้ แฟนๆยูไนเต็ดนี่ไม่ยอมจริงๆครับใส่กันหน่ำกันรัวๆเลย เดี๋ยวมีอะไรบ้างเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในคลิปวันนี้ครับแต่ก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับโดยเริ่มต้นครับเราอาจจะขอย้อนกลับไปสักนิดนึงกับเกมสุดสัปดาห์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับ Nottingham Forest 2-2 ครับโดยในวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าช่วงแรกมันจะอาจมีความน่าหงุดหงิดไม่พอใจอยู่บ้างกับการที่ยูไนเต็ดเนี่ยอุตส่าห์ออกนำคู่แข่งไปได้ก่อนแต่ดันเสียสมาธิและเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังภายในไม่กี่นาทีปีศาจแดงเสียถึง2ประตูจากที่จบครึ่งแรกนำเขา 1-0 มันเริ่มครึ่งหลังตามคู่แข่ง 2-1 ซะอย่างนั้นมันก็พาให้แฟนบอลยูไนเต็ดอย่างเราครับหวนนึกถึงฤดูกาลก่อนๆที่ผ่านมาว่าไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมันยังไม่ถูกแก้ไขสักทีแต่จนแล้วจนรอดครับถ้าเกิดว่าเราเป็นแฟนบอลยูไนเต็ดเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้โดยมากถ้าเกิดเอาฤดูกาลที่แล้วมันยากครับที่ปีศาจแดงจะกลับมาได้ดีไม่ดีเราอาจจะจบด้วยสกอร์แพ้ 3-1 มากกว่ากลับมาเสมอ 2-2 ด้วยซ้ำแต่สุดท้ายท้ายสุดมันกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามต่อสู้เอาตัวเองกลับมาสู่เกมและสามารถตีเสมอได้จากอาหมัด เดียโลเก็บ1คะแนนล้ำค่ากันออกมาได้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็น่าพอใจแต่ก็มีความรู้สึกน่าเสียดายจากเริ่มต้นอย่างที่บอกเหมือนจะหงุดหงิดที่เราไปพลาดแบบนั้นแต่พอทีมกลับมาได้เก็บ1คะแนนได้สามารถเสมอได้จบด้วยการไล่พ่าย4เกมติดในศึกพรีเมียร์ลีกมันก็พอจะมีแง่งามแง่มุมดีๆให้เห็นถึงพัฒนาการในทีมของรูเบน อโมริมได้เช่นกันครับแม้ว่าอย่างที่บอกมันอาจจะยังไม่ได้เลิศเลอ perfect แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาโดยตรงนี้ครับตัวรูเบน อโมริมเองก็รู้ดีและเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเอาไว้แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นในอดีตหากเราเล่นกันแย่แบบนี้ในช่วง5นาทีและเสียไปถึง2ประตูเราจะไม่สามารถกลับมาได้วันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างออกไปคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเราไม่สามารถชนะเกมนี้ได้แต่เราจะไม่แพ้นี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมก็รู้ดีแล้วก็น่าจะคิดเห็นไม่ต่างจากแฟนบอลปีศาจแดงแต่อย่างที่ย้ำกันอยู่เสมอครับเรารู้อโมริมรู้ทุกคนรู้แต่ประเด็นคือจะแก้ได้เมื่อไหร่นี่คือจุดที่น่าสนใจมากกว่าก็ต้องโฟกัสอยู่กับทีมของรูเบน อโมริมแล้วดูว่าเขาจะพาทีมเดินไปในทิศทางไหน แต่นอกจากนี้ครับอีกจุดที่น่าสนใจอาโมริมก็พูดเอาไว้หลังเกมนั่นคือตำแหน่งการเล่นของอามัดเดียโลโดยตัวอาโมริมก็มีการพูดเอาไว้หลังจบเกมว่าการใช้อามัดในตำแหน่งนี้แน่นอนครับใน part เกมรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ประโยชน์จากความเร็วความคล่องตัวและการสามารถเล่นเชื่อมกับไบรอัน เอมโบโมได้เป็นอย่างดีพวกเขาสามารถตะลุยกินแดนคู่แข่งเลี้ยงกินตัว1ต่อ1กันได้แต่ประเด็นคือพอมาเป็น part เกมรับถ้าเกิดว่าปีศาจแดงเนี่ยมีการเล่นแบบบี pressing กดดันคู่แข่งสูงอาโมริมก็มองว่าอามัดก็จะมีประโยชน์เหมือนกันใน part เกมรับแต่ประเด็นคือพอมันเป็นเรื่องของการรับมือกับลูกกลางอากาศตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อาโมริมใช้คำว่าเขาก็เดิมพันเหมือนกันกับการใช้อามัดในตำแหน่งนี้เพราะชัดเจนครับใน part เกมรับการมาช่วยเล่นลูกกลางอากาศยืนตำแหน่งหรือช่วยปิดตัวประกบปิดพื้นที่อะไรแบบนี้นี่คือจุดที่อามัดเดียโลไม่ได้มีความถนัดอยู่แล้วครับฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับว่ารูเบน อโมริมจะรับมือแล้วแก้ไขยังไงเพราะเชื่อครับว่ายังไงคู่แข่งก็จะเล็งเห็นจุดนี้ที่จะเป็นจุดบอดของปีศาจแดงอย่างแน่นอนเอาจริงๆเราจะโทษแค่ฝั่งอามัดไม่ได้ฝั่งซ้ายที่ดิโอโกดาโลรับผิดชอบในตำแหน่งวิงแบ็กตรงนั้นก็เป็นจุดที่ต้องมีการแก้ไขอย่างน้อยถ้าเรารู้ว่าจุดบอดคือฝั่งนี้ฝั่งที่อามัดตัวเล็กถ้าคู่แข่งเปิดข้ามเซนเตอร์3ตัวมาถึงตำแหน่งวิงแบ็กที่อามัดรับผิดชอบมันอาจจะกลายเป็นปัญหาเหมือนที่เกิดขึ้นในเกมกับฟอเรสต์ได้ฉะนั้นสิ่งที่อาโมริมสามารถทำได้ก็คือการพยายามบอกให้ดิโอโกดาโลหรือผู้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กหรือใครก็ตามที่เป็นนักเตะยูไนเต็ดพยายามเข้าชิดหน้าบอลและปิดโอกาสที่คู่แข่งจะเปิดเข้ามาลุ้นจากฝั่งซ้ายนั่นก็จะเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้ถึงพูดแบบนี้มันก็ชัดเจนครับว่าเราไม่สามารถปิดโอกาสของคู่แข่งได้ทุกครั้งแต่อย่างน้อยการพยายามทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็อาจจะทำให้คู่แข่งต้องพยายามหาทางเลือกอื่นในการโจมตีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลูกลักษณะแบบนี้นั่นเองครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะพูดมาแบบนี้อธิบายแบบนี้ไอ้จุดที่เราจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเอาจริงๆนั่นก็เป็นปัญหาของแมนยูไนเต็ดเหมือนกันนั่นคือตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายลองคิดดูครับ 2D ของพวกเราดีแค่ชื่อแต่ฟอร์มการเล่นนี่อย่าง <laughs> เลยครับโอ้โหไม่รู้จะพึ่งพากันได้จริงหรือเปล่านั่นคือ D1 ก็ดิโอโกดาโล D2 ดอกูนั่นแหละครับก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมของรูเบน อโมริมฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็พยายามกลับมาเก็บชัยชนะในเกมสำคัญนัดต่อไปกับสเปอร์ให้ได้นะครับส่วนทีนี้เมื่อเราพูดกันถึงว่ามันยังมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เมื่อวานครับก็มีรายงานอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโนถึงโอกาสในการเสริมทัพช่วงตลาดมกราคมนี้โดยโรมาโนรายงานไว้แบบนี้ครับณเวลานี้ครับทางบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตัวรูเบน อโมริมเฮดโค้ชเนี่ยได้มีการพูดคุยเรื่องการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวกันนี้แล้วซึ่งประเด็นครับมันอยู่ที่เรื่องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์รวมถึงการจัดการกับผู้เล่นที่ต้องการโอกาสลงสนามมากขึ้นนั่นก็คือโจชัวเซิร์กซีรวมไปถึงคอบบี้เมนูนั่นเองโดยณเวลานี้ครับตัวรูเบน อโมริมนั้นไม่ได้ปิดโอกาสที่ทีมจะเสริมทัพหากมันมีโอกาสเปิดกว้างแแต่เงื่อนไขสำคัญก็คือผู้เล่นคนนั้นที่จะเสริมทัพเข้ามาต้องอยู่ในแผนงานทั้งระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดจะมีการเสริมทัพเข้ามาจริงๆในช่วงตลาดมกราคมนี้หรือตลาดหน้าหนาวตัวรูเบน อโมริมนั้นต้องการนักเตะที่เข้ามาแล้วสามารถใช้งานได้เลย ไม่ใช่ต้องไปรอพัฒนาก่อนหรือว่ารอการปรับตัวกว่าจะใช้งานได้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่กว่าจะเต็มศักยภาพอะไรแบบนี้ เขาต้องการผู้เล่นที่เข้ามาแล้วใช้งานได้ทันที นอกจากนี้นอกจากว่าเข้ามาแล้วใช้งานได้แล้วก็ต้องเป็นผู้เล่นที่สามารถอยู่ยงเป็นแผนงานในอนาคตได้ด้วย ไม่ใช่ว่าซื้อผู้เล่นมาอายุ 30 กว่าๆใช้ได้แค่ฤดูกาลนิดๆแล้วฟอร์มก็เริ่มถดถอยไปตามวัยที่โรยลาอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ต้องการ ฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการเสริมเข้ามาจริงๆก็ต้องเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยหน่อยแล้วก็อาจจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาปรับตัวแล้วสามารถใช้งานได้ทั้งปัจจุบันรวมไปถึงอนาคตนั่นเอง นอกเหนือจากนี้ครับทางโรมาโน่ก็บอกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้มีแผนงานที่จะไปยืมตัวผู้เล่นในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือตลาดมกราคมนี้นั่นเองครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับตลาดซื้อขายที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่อัปเดตให้เราทราบกันครับนอกเหนือจากนี้เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าแผนงานแรกก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสสามารถเสริมทัพผู้เล่นได้ก็ไม่ปิดโอกาส แต่อีกหนึ่งประเด็นที่พวกเขาพูดคุยกันนั่นคือโอกาสในการลงเล่นของโจชัวเซิร์กซีและคอบบี้เมนู โดยเมื่อวานนี้ครับก็มีรายงานจากแซมซีที่รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์และทัศนคติเชิงบวกที่ต่างก็สร้างความประทับใจให้กับสตาฟของยูไนเต็ดเอาไว้แบบนี้ครับณเวลานี้ครับทีมสตาฟของปีศาจแดงต่างก็รู้สึกประทับใจกับทัศนคติแง่บวกเชิงบวกของโจชัวเซิร์กซีแม้จะเป็นที่เข้าใจกันดีครับว่าสถานการณ์ของโจชัวเซิร์กซีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมันมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆจากการที่เจ้าตัวครับแทบจะไม่ได้มีโอกาสลงเล่นเลยกับช่วงฤดูกาลสำคัญก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นในปีหน้าแต่ผู้คนภายในสโมสรต่างก็พากันยืนยันว่ากองหน้าชาวดัตช์รายนี้ยังคงรักษาความเป็นมืออาชีพและความเป็นผู้ใหญ่เอาไว้ได้แม้ว่าตัวเขาเองจะรู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักก็ตามโดยที่นอกเหนือจากนี้ก็จะมีแหล่งข่าวจากกิฟมีสปอร์ตอ้างอิงไว้แบบนี้ครับมีคนเห็นเซิร์กซีนั้นในอุโมงค์ที่สนามซิตี้กราวด์ก่อนเกมที่จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ตัวเซิร์กซีนั้นกำลังให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมและกระตุ้นให้เพื่อนๆนั้นออกไปคว้าชัยชนะซึ่งแม้ว่าตัวเซิร์กซีปัจจุบันจะไม่ค่อยได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แต่ก็มีหลายคนครับที่มาเป็นพยานพร้อมกับอธิบายยืนยันว่าเซิร์กซีนั้นกระตือรือร้นเต็มที่และยังคงแสดงความเป็นมืออาชีพแม้จะเจอกับอะไรมากมายณเวลานี้ก็ตามทีมงานสตาฟของแมนยูไนเต็ดต่างก็ประทับใจกับวิธีที่เขารับมือกับบทบาทที่จำกัดของตัวเองโดยยังคงสามารถรักษาทัศนคติเชิงบวกเอาไว้ได้แหล่งข่าววงในคนหนึ่งครับได้บอกเอาไว้ว่าเขาไม่ได้สร้างปัญหาใดๆให้กับทีมเลยแต่ถึงแม้จะทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่มีทัศนคติเชิงบวกไม่ได้สร้างปัญหาใดๆแต่ถึงเวลานี้ทางตัวเซิร์กซีก็ยังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นมากพอกับฤดูกาลก่อนที่ฟุตบอลจะเริ่มต้นขึ้นครับณเวลานี้ตัวเซิร์กซีทำได้แค่ลงฝึกซ้อมและนั่งแช่บนม้านั่งสำรองแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ทำให้ตัวเขาเองครับก็เริ่มรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าอนาคตของเขามันไม่แน่นอนแล้วและเขาก็ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนงานของตัวรูเบน อโมริมเลยเรื่องนี้ครับก็ถูกแหล่งข่าวใกล้ชิดกับตัวเซิร์กซีนั้นเปิดเผยเอาไว้ว่าเขากำลังรู้สึกหงุดหงิดและสับสนเป็นอย่างมากกับการขาดความชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทของตัวเขา เขาพยายามทำทุกอย่างตามที่ตัวผู้จัดการทีมนั้นร้องขอ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีก ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าความเป็นมืออาชีพของตัวเซิร์กซีนั้นทำให้เขาได้รับคำชื่นชมจากคนภายในสโมสร แต่จุดนี้มันก็ไม่ได้บรรเทาความตึงเครียดที่มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ครับอาจจะถึงจุดแตกหักเมื่อเดือนมกราคมเดินทางมาถึง และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ตัวเซิร์กซีนั้นก็คงต้องมีการตัดสินใจอีกครั้งว่า การรอคอยโอกาสของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะไม่คุ้มค่าอีกต่อไปแล้วก็เป็นได้ นี่ก็เป็นสถานการณ์ความเป็นไปของโจชัวเซิร์กซีนั่นเองครับ เราอาจจะชื่นชมอาจจะประทับใจกับการที่ผู้เล่นแม้จะไม่มีโอกาสลงสนามมากนัก แต่ก็ยังเป็นประโยชน์กับทีมยังให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม ฝึกซ้อมทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปและรอคอยโอกาสเมื่อมันมาถึง แต่ประเด็นก็คือโอกาสนั้นมันยังมาไม่ถึงสักที และดูเหมือนว่ามันจะมาถึงน้อยเกินไปกับสถานการณ์ที่หลาย ๆ อย่างดูจะบีบบังคับให้เจ้าตัวนั้นต้องตัดสินใจโดยเร็วไว โดยเฉพาะกับการที่ปีหน้ามันจะเป็นปีฟุตบอลโลก ตัวเซิร์กซีเองยังไงก็อยากจะมีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์สำคัญแบบนี้อยู่แล้ว ส่วนทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถามว่าเราในฐานะแฟนบอลเนี่ยเข้าใจไหมกับการตัดสินใจของสโมสร ทางสโมสรนั้นต้องการเก็บผู้เล่นไว้จากการตัดสินใจของรูเบน อโมริมที่ไม่ต้องการลดขนาดทีมโดยไม่จำเป็น เนื่องจากในช่วงเดือนธันวาจนถึงกลางมกรามีโอกาสครับที่ยูไนเต็ดจะขาดผู้เล่นถึง 3 คน นั่นคือเอมโบโม อามัด และมาซาอุย จากการที่โปรแกรม AFCON หรือ African Cup of Nations มันกำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเอง รูเบน อโมริมก็ไม่อยากจะไปลดขนาดทีมโดยไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าสามารถเก็บผู้เล่นเอาไว้ได้ก็จะเป็นเรื่องดีมากกว่า แต่เมื่อถึงจุดนั้นจริงๆ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถคงที่คงสถานการณ์แบบนี้ไว้ได้ต่อไปหรือเปล่า เชื่อครับว่าเมื่อถึงตลาดเดือนมกราคมข่าวซื้อขายหรือว่าข่าวการย้ายออกแบบยืมตัวของทั้งเซิร์กซีรวมถึงคอบบี้เบนู น่าจะมีรายงานกันออกมาให้ติดตามกันตลอดทั้งเดือนอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่ามันจะออกมาหน้าไหนก็ตามเชื่อครับว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเป็นกำลังใจให้กับทั้งทีม และตัวผู้เล่นอย่างเซิร์กซีรวมถึงคอบบี้เมนูนั่นเองครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็จะเป็นข่าวอัปเดตที่เอาจริงๆ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรง แต่ว่าเป็นการเคลียร์ความเข้าใจให้เพื่อนๆแบบชัดเจนซะหน่อย เพราะเมื่อวานครับมีรายงานของเดวิดออนซินจากเดเลติกเอาไว้ว่าทางวูฟกำลังพิจารณาดึงตัวเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม ซึ่งรายงานนี้ทำให้เพื่อนๆแฟนบอลปีศาจแดงต่างก็เข้าใจกันว่าวูฟจะเอาเทนฮากกลับมาแล้วเอาว่าเทนฮากจะได้กลับมาพรีเมียร์ลีกอะไรแบบนี้ แต่ในความหมายแท้จริงของเนื้อข่าวมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับจริงอยู่ที่เอริกเทนฮากมีข่าวพัวพันวูฟให้ความสนใจ แต่เขาเป็นเพียงแค่หนึ่งในแคนดิเดตจากหลากหลายตัวเลือกเท่านั้น คนที่มีโอกาสและเป็นตัวเต็งจริงๆ คือแกรี่โอนิลอดีตเฮดโค้ชของวูฟแฮมตันนี่แหละ ที่พวกเขาต้องการจะดึงตัวกลับมาคุมทีมอีกครั้ง ฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้าใจว่าเทนฮากใกล้จะมาคุมวูฟแล้ว มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ คนที่ใกล้เคียงและกำลังอยู่ในการเจรจาขั้นสูงคือแกรี่โอนิลครับไม่ใช่เอริกเทนฮากส่วนถัดมาก็จะเป็นประเด็นที่เราจั่วเอาไว้ในหัวคลิป นั่นคือระหว่างตำนานปีศาจแดงอย่างแกรี่เนวิลกับเบนจามินเซสโก โดยหลังจบเกมที่ปีศาจแดงทำได้แค่เสมอกับฟอเรสต์เนวิลเขาพูดถึงเชสโก้เอาไว้แบบนี้ครับถึงเวลานี้เรายังคงตัดสินอะไรไม่ได้หรอก ถ้าพูดถึงกับบรรดาผู้เล่นแนวรุกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมทัพเข้ามาในช่วงซัมเมอร์อย่างมาเธอุคุนย่าและแบรนด์เอมโบโม เชสโก้ยังถือว่าห่างอยู่มาก เขายังดูกระโดกกระเดกไปหน่อย และเขามีโอกาสดีๆ 2 ครั้งในเกมกับฟอเรสต์แต่จังหวะการเล่นของเขายังไม่ค่อยดีนัก ด้วยราคา 80 ล้านปอนด์คุณอาจจะพูดได้ว่าเขายังเด็กและกำลังปรับตัว แต่คุณก็คงอยากเห็นอะไรจากเขามากกว่านี้อีกหน่อย นี่คือคำพูดที่แกรี่เนวิลนั้นพูดถึงเบนจามินเชสโกในเกมล่าสุดกับฟอเรสต์เอาจริงๆครับถ้าเกิดว่าพูดกันแบบตรงไปตรงมาถามว่าสิ่งที่แกรี่เนวิลพูดออกมานั้นมันผิดไหมมันแปลกไหมมันก็ไม่ได้ผิดแปลกหรือไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยอคติเกินไปไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยครับแต่ประเด็นคืออาจจะเป็นบริบทสถานการณ์ที่แฟนบอลปีศาจแดงเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแม้ว่าตอนนี้เบนจามินเชสโกจะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มด้วยการยิงประตูถล่มทลายได้มากมายอะไรขนาดนั้นแบบที่ทุกคนคาดหวังก็ตามแต่แฟนบอลปีศาจแดงหลากหลายคอมเมนต์หลากหลายคนก็เลือกจะมองในมุมที่ว่านักเตะคนนี้เพิ่งย้ายมาและเจ้าตัวนั้นย้ายมาจากต่างลีกเอาจริงๆการจะเปรียบเทียบเชสโก้กับคุนย่ารวมถึงเอมเบโมที่มีประสบการณ์เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนและผ่านทัวร์นาเมนต์ระดับสูงกับทีมชาติมามันก็ดูจะเป็นอะไรที่ไม่แฟร์เอาซะเลยณเวลานี้เบนจามินเชสโก้อาจจะยังโชว์ฟอร์มได้ไม่แตกต่างจากฮอยลุนนักในแง่ของการยิงประตูนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองกันที่รายละเอียดในเกมเราจะสังเกตถึงการเปรียบเทียบได้ไม่ยากชัดเจนครับว่าเชสโก้นั้นสามารถมีส่วนร่วมกับวิธีการเล่นของรูเบน อโมริมได้ดีกว่าตอนที่ฮอยลุนนั้นอยู่ถ้าเกิดย้อนไปช่วงฤดูกาลที่แล้วปัญหาของลาสมุนฮอยลุนไม่ใช่เพียงแค่การจบสกอร์เท่านั้นมันชัดเจนครับว่าการยิงประตูบางที่จ่อๆฮอยลุนก็ยิงไม่ได้เข้า tap in ในจังหวะที่ไม่ถูกต้องหรือหลากหลายครั้งเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ค่อยจ่ายบอลให้เขาอันนั้นก็เป็นปัญหาในแง่ของการจบสกอร์แต่ไอการมีส่วนร่วมกับเกมการสามารถช่วยทีมเก็บบอลพักบอลเป็นตัวเชื่อมบอลจากตรงกลางสนามไปถึงแดนบนนี่ก็เป็นปัญหาที่ลาสมุนฮอยลุนไม่สามารถช่วยทีมของอโมริมได้เลยแตกต่างกับเบนจามินเชสโกถึงแม้ว่าเกมกับฟอเรสต์เขาอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ดีมีโอกาสแล้วจับบอลลั่นไปบ้างหรือว่าพอมีโอกาสในการง้างเท้ายิงก็ยิงไม่ตรงกรอบมันอาจจะเกิดภาพแบบนั้นขึ้นก็จริงครับแต่นั่นคือเกมกับฟอเรสต์แต่ถ้าเกิดดูตลอดหลายเกมที่ผ่านมาจริงๆเบนจามินเชสโกก็มีหลายเกมที่ทำได้ดีมีเกมที่เขาสามารถลงมาพักบอลเชื่อมเกมพลิกเอาตัวรอดได้อย่างเกมกับฟอเรสต์มันก็มีช็อตที่เพื่อนต่อบอลมาพอบอลถึงกลางสนามเอามายัดฝากเชสโก้เชสโก้ก็สามารถที่จะแต่งบอลหนีตัวประกบแล้วก็ฝากบอลคืนกลับมาคือบอลมันสามารถเดินทางมีความต่อเนื่องเพื่อนสามารถที่จะคุมบอลต่อได้โดยที่บอลมันไม่ตายไม่เสียบอลจากที่จะลุกไปรับอะไรแบบนี้เหมือนที่มันเกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วฉะนั้นนี่คือความไม่แฟร์ที่แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกว่าถ้าคุณจะตัดสินแค่ผลลัพธ์จริงอยู่เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่ากองหน้าตัวเป้าตัวยิงประตูยังไงก็ต้องดูที่ผลลัพธ์แต่ถ้าเกิดดูจากบริบทที่เขาเพิ่งมาอายุก็ยังน้อยไม่ได้ต่างจากฮอยลุนเลยมันเป็นเรื่องที่ดูไม่แฟร์เลยที่แกรี่เนวิลมาพูดแบบนี้โดยการไปเทียบกับทั้งเอมโบโมรวมถึงคุนย่าแถมในการหยิบชื่อมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้มันน่าจะสร้างผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่าในเมื่อคุณเป็นตำนานของทีมคุณก็น่าจะรู้ว่าแรงกดดันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมากขนาดไหน ฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้คุณในฐานะตำนานสโมสรแม้ว่าจะมีอาชีพเป็นนักวิจารณ์ก็น่าจะให้ความแฟร์กับผู้เล่นรุ่นน้องหรือรุ่นหลานอย่างเบนจามินเชสโก้สักหน่อย โดยการอธิบายว่าบริบทมันยังแตกต่างกันเขายังอายุน้อยเขาเพิ่งมาเขาอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็พูดถึงข้อดีในการเชื่อมเกมหรือมีส่วนร่วมกับทีมของรูเบน อโมริมมากกว่านี้เข้าไปสักหน่อยดีกว่าไหมนี่ก็เป็นหนึ่งในหลากหลายความคิดเห็นครับของแฟนบอลปีศาจแดงในโลกโซเชียลมีเดียที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นของแกรี่ เนวิลล่าสุดนั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆเมื่อพูดมาถึงตรงนี้ผมมีคำหนึ่งที่แวบขึ้นมาก็คือมีตำนานเมื่อพร้อมเพราะจริงๆครับคำว่าตำนานปีศาจแดงเนี่ยมันก็ส่งผลแล้วก็ทรงอิทธิพลเหลือเกินกับบรรดานักเตะรุ่นหลังๆมานี้หลายคนน่าจะคิดแล้วก็สังเกตเหมือนกันครับว่าการย้ายเข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณช่วงเวลาแบบนี้ที่สโมสรไม่ได้รุ่งโรจน์เหมือนอดีตมันก็ยากลำบากอยู่แล้วโดยประวัติศาสตร์ด้วยต่างๆนานาโดยความที่เป็น branding มีแฟนบอลเยอะมีความคาดหวังสูงแถมย้ายมาแต่ละครั้งค่าตัวค่าเหนื่อยก็ต้องอยู่ในระดับสูงด้วยแบรนด์ด้วยความสำเร็จโดยประวัติศาสตร์ที่สโมสรนั้นสะสมเอาไว้ในอดีตแกรี่ เนวิลรวมถึงบรรดานักเตะในอดีตต่างก็มีส่วนร่วมในความสำเร็จที่ผ่านมาทำให้สโมสรนั้นยิ่งใหญ่แต่ประเด็นคือไอ้ความยิ่งใหญ่ที่พวกคุณสร้างกันขึ้นมาคนที่ต้องมาแบกรับช่วงเวลาต่อมันก็มีความหนักอึ้งเหมือนกันที่จะสามารถเดินตามรอยเท้าหรือพยายามดันตัวเองหรือดันสโมสรให้กลับไปสู่จุดที่พวกเราคาดหวังกันฉะนั้นมุมมองที่ว่าบางทีบรรดาอดีตนักเตะเนี่ยก็สร้างแรงกดดันให้กับนักเตะโดยไม่จำเป็นบางครั้งบางทีนักเตะใหม่ๆย้ายเข้ามาอาจจะไม่ได้แย่เพราะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่พวกเขาจะรู้สึกแย่เมื่อมีตำนานนั้นพูดถึงเขาในแง่มุมที่ไม่ดีทั้งๆที่พวกเขาก็น่าจะพยายามศึกษาประวัติของทุกคนที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและพยายามทำให้สโมสรนั้นประสบความสำเร็จไม่ต่างจากที่ทุกคนในอดีตเคยทำกันมาแต่พอมาได้ยินนั้นนะลุงลุงพี่ๆพูดถึงพวกเขาแบบนี้บางทีจากที่จะมีกำลังใจมีความฮึกเหิมมันก็อาจจะบั่นทอนและสร้างความทดท้อใจให้มากกว่าที่จะเป็นกำลังใจก็เป็นได้ครับและนี่คือทั้งหมดของเด็กผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ในทุกประเด็นเลยนะครับและถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับพวกเราแฟนบอลก็ฝากช่วยกันกดให้หน่อยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ